เงินเนี่ยหามานะฮะ ตอนที่ เบียดบังเอาจาก สถาบันนะ
ตอนนั้นเลย
หาสถาบันนะฮะ เพราะคณะราษฎรเนี่ยคณะคุณพ่อเนี่ยก็ตอนทำก็เป็นร้อยโทนะเจ้านายก็พันตรีพวกนี้ไม่มีเงินทั้งนั้นมีแต่เงินเดือนเพราะฉะนั้นจะต้องหาเงินส่วนหนึ่งที่จะมาเป็นท่อน้ำเลี้ยง เงินตั้งต้นก็จะต้องเอามาจากสถาบัน คุณพ่อเนี่ยนะครับได้ จอมพลปเนี่ย ปั้นขึ้นมา
ถือว่าเป็นเด็กปั้นจอมพลป
จอมพลพญาพลเนี่ยท่านก็ เป็นเป็นเหรียญอีกด้านหนึ่ง
ครับ
นะฮะเป็นเหรียญด้านใจซื่อมือสะอาด
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเป็นเหรียญอีกด้านหนึ่งนะฮะ และจะต้องการอะไรก็มีก็มีคนให้แต่ท่านไม่ต้องหาเองนะครับท่านมีมอตโต้อะไรชายชาติเสืออะไรของท่านนั่นแหละมอตโต้ของท่านผมจำจำไม่ได้
ชาติเสือไว้ลายชาติชายชาติชายต้องไว้ซื่อ
ชาติเสือนั่นละมอตโต้ของ ท่านจะสร้างมอตโต้ของท่านอันนี้ไว้ให้คงอยู่ตลอดกาลท่านไม่เกี่ยวข้องด้วยเลย
ไม่เกี่ยวข้องเลย
ฮะ